ตั้งแต่ผสมเนาะเขาอยู่อุ้มท้องนี่45
ครับ
วันจะลงจากท้องแม่เนี่ยเป็นลูกกุ้งตัวซ้ำเม็ดเข่านี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วเขาเอาโยกมาอนุบาลอยู่นี่อีก45มื้อก็เป็นทั้งเบิดนี่90
ครับ
วันคือ3 เดือนไส้ขนาด1
อ๋อ
นิ้วเนี่ยจำได้เลยตัวละ2
ครับผม
บาท พ่อแม่พันธุ์นี่อายุต้องหาเดือนขึ้นไปนะครับ กุ้งเทานี่ก็มันสีโรยลาอาจจะเสื่องอยู่แต่ว่าเสื่องซาไข่ซาเฮาบ่นิยมเอามาผสมบ่คือกุ้งวัยรุ่น
ครับ ครับ
การเตรียมบ่อนี่ขนาด4คูณ4เมตรเนี่ยเขาต้องเตรียมน้ำเติมแร่ธาตุลงที่ลบอัตราการผสมผู้ร้อยเมียร้อยอัตรา1ต่อ1อันนี้จะเป็นกุ้งโตผู้สังเกตยังไงสีมีถุงน้ำสีแดงข้างก้ามนะครับโตแม่สีบ่มีถุงน้ำสีแดงข้างก้ามนะครับ
เพศผู้ ครับ
แตกต่างกันชัดเจน
ครับ อ๋อ
กุ้งโตผู้ลักษณะกล้ามสีจัมโบ้ใหญ่
ครับ
โตแม่สีเลี้ยวเขาผสมแล้วปุ๊บได้ลูกกุ้งกันบ่ได้ประมาณ
พี่
20,000 โตได้เขาขายตัวละ2 บาทได้บัดนี้40,000แล้วครับลงทุน10,000ได้40,000เป็นไงครับกำไรแล้วที่นี่เขาก็หมุนเวียนอยู่สี่ตลอดครับ
ซื้อข้างเดียว
ลงทุนครั้งเดียว
ครับ
กำไรมหาศาลแน่นอน ตลาดรองรับไม่อั้น
อืม
ลูกกุ้งกับกุ้งใหญ่กุ้งเนื้อนี่แหละครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมท็อปนะครับจากกฤษพิสารเดชครับผมเจ้าของฟาร์มกุ้งก้ามแดงครับตอนนี้เขาอยู่บ้านโคกกองนะครับตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับพี่ท็อปเดี๋ยววันนี้สิพี่ท็อปพาย่างชมในฟาร์ม
ได้เลย
แล้วก็แบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงกุ้งให้ผมหน่อยบ่ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ครับผม กุ้งเฮาเป็นกุ้งนี่ยังครับพี่ท็อป
กุ้งเขาเนี่ยเป็นกุ้งก้ามแดงนะครับเป็นกุ้งน้ำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับผม
ครับผม
เป็นสายพันธุ์น้ำจืด
ครับ
ครับผม
เอามาเลี้ยงในไทยนี่
เอามาเลี้ยงในไทยเนี่ยหลายสิบปีแล้วละ
ครับผม
ในหลวงล้อเก่าเพิ่นเอาเข้ามาให้เขาได้มีเป็นแหล่งอาหาร
อ๋อ ครับ
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนี่แหละครับ
อืมครับการเลี้ยงกุ้งน้ำจืดเลี้ยงยากบ่ครับ
เลี้ยงบ่ยากครับพื้นที่ภาคอีสานของเขานี่ตอบโจทย์ดินดีน้ำดีเหมาะกับกุ้งตัวนี้
ครับ
โดยเฉพาะเลยครับผม
อืม ของพี่ท็อปเนี่ยทั้งหมดในฟาร์มเนี่ยประมาณจักบ่อครับเนี่ย
ทั้งเบิดในฟาร์มนี่พื้นที่ทั้งเบิดตอนนี้นี่7 ไร่เศษนะครับ
ครับ
จะมีโซนบ่อดิน
โซนบ่อดิน
นี่11 บ่อ
ครับ
บ่อปูนนี่ก็11 บ่อคือกันครับผม
ครับจัง
ครับ
โซนนี่แหละครับ
โซนนี้จะเป็นโรงเรือนนะครับเป็นโซนของผลิตลูกกุ้งนะครับ
ตรงนี้เป็นโลน ครับ
พ่อแม่พันธุ์ลูกพันธุ์ จะผลิตอยู่ในโซนนี้ทั้งเบิดนะครับ
อืมพ่อแม่พันธุ์มีจักบ่อครับพี่
พ่อแม่พันธุ์นี่มีทั้งเบิดนี่3 บ่อครับหลักๆนี่คือ 3 บ่อ
บ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง
ครับ
บ่อที่สาม
3 บ่อแล้วก็
ครับ
บ่อลูกกุ้งนี่อีก8 บ่อ
บ่อลูกกุ้งแปดบ่อ
แมนอยู่นี่ 8บ่อลูกกุ้งทั้งเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ
แมนครับ
ก็คือเพาะจาก พ่อแม่พันธุ์นี่
เพราะจาก ใช่
แล้วก็พ่อได้เอามาลงนี่
แมนครับ
จากมือครับบัดนี้จังที่ได้เก็บ
กุ้งตัวนี้นี่ตั้งแต่ผสมเนาะเขาอยู่อุ้มท้องนี่45
ครับ
วัน จะลงจากท้องแม่เนี่ยเป็นลูกกุ้งตัวซ้ำเม็ดเข่านี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วเขาเอาโยกมาอนุบาลอยู่นี่อีก45มื้อก็เป็นทั้งเบิดนี่90
ครับ
วันคือ3 เดือน
เก็บได้ขายได้
จำหน่ายได้เลยครับไส้ขนาด1
อ๋อ
นิ้วเนี่ยจำหน่ายได้เลยตัวละ2
ครับผม
บาท
ผมขอเบิ่งพ่อแม่พันธุ์นะครับพี่
ได้เลยครับนี่พ่อแม่พันธุ์ของเขานี่ นี่พ่อแม่พันธุ์ของเรานี่นะครับเขาอยู่ในท้องสิแหละครับเพราะว่าเป็นที่หลบของเขาเนาะ
อ๋อ
เวลากุ้งเขาหลอกคาบ มันจะเป็นทั้งบ้านแล้วเป็นหม่องปลอดภัยเขาหลอกคาบมันสินะครับ
อืม
นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์นี่อายุต้องหาเดือนขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ที่จะเป็นกุ้งวัยหนุ่มสาวที่จะพร้อมผสม
ถ้าหลังจากนั้นล่ะครับพี่มันสิ ถ้าเอากุ้งมีอายุหรือว่ากุ้งเฒ่านี่มันสิเป็นหยังบ่ครับ
กุ้งเฒ่านี่ก็คือจังว่าแหละครับคือมันสีโรยลาตามเวลาของมันอาจจะเสื่องอยู่แต่ว่าเสื่องซ่าสีไข่ซ่าเฮาบ่นิยมเอามาผสม
ครับ อัตราการติดยาก
แม่นครับก็คือว่ากุ้งเฒ่าแหละครับ
ครับผม
บ่คือกุ้งวัยรุ่นจังซี่แหละครับ
ครับ การเตรียมบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่ ต้องประมาณเท่าไหร่ครับ
การเตรียมบ่อนี่สมมุติเขาเอาไอ้บ่อนี่เป็นตัวอย่างเนาะขนาด4คูณ4เมตรเนี่ย เขาต้องเตรียมน้ำ
ครับ
เติมแร่ธาตุ
ครับ
ลงที่ลบ
อืม
อัตราการผสมพ่อแม่พันธุ์นี่จังบ่อนี่เขาลง200ตัวเนาะ
ครับ
ผู้ร้อยเมียร้อยอัตรา1ต่อ1นี่นะครับ ปล่อยเขาผสมพันธุ์กันประมาณ1เดือนเช็คไข่แม่ไข่1 ที
ครับผม น้ำนี่ต้องเป็นน้ำแบบใดครับพี่
น้ำนี่ได้เบิดครับน้ำบาดาลน้ำฝนน้ำประปาแต่ถ้ามองใดเนี่ยเป็นน้ำประปาที่มีคลอรีนที่ว่า
ครับ
สูงๆเนี่ยเขาอาจจะตีอากาศจัก 3-4 มื้อไข่มันคายคลอรีนก่อน
อ๋อ ผักบ่อ
พักบ่อก่อน
ครับผม
เซตน้ำให้มันดีซะก่อนนะครับเขาก็วัดค่า pH น้ำค่า
อืม
อัลคาไลน์พวกนี้
ครับ
หลายๆส่วนหลายๆอย่างนี่ ให้มันเหมาะสมก่อนเขาจึงเอากุ้งพ่อแม่พันธุ์นี่มาลงผสมครับ
ครับแล้วการเตรียมบ่อจำเป็นต้องมีพวกกัน เฮ็ดพวกระบายน้ำจั่งซี้บ่ครับ
บ่ต้องส่วนมากจะเติมแค่อากาศออกซิเจนแค่นั้นครับ
อ๋อครับผม
ไม่ต้องยุ่งยากเลยเลี้ยงง่าย
เราจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำบ่ครับนี่
น้ำนี่ถ้าเขาจะเปลี่ยนนี่อยู่ที่ว่าเขาให้อาหารนี่มากเกินไปหรือเปล่าถ้าให้เหมาะสมหรือก้นบ่อมันมีความหมักหมมเกินไปเขาอาจจะทายเดือน2เดือนเทีย
อืม ครับ อืมครับผม
แค่นั้นนะครับเดือน2เดือนเทีย
อันนี้บ่อนี่ก็คือกันแม่นบ่ครับพี่
แม่นครับบ่อผสมเหมือนกันอันนี้ก็บ่อพ่อแม่พันธุ์เหมือนกัน
อ๋อ ขอจับเบิ่งจักตัวได้บ่ครับ
ได้เลยครับได้เลย
อืมเบิ่งจั่งใดครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนี่
นี่เลยครับตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นกุ้งตัวผู้
ครับ
กุ้งตัวผู้ที่สังเกตยังไงสิมีถุงน้ำสีแดงข้างก้ามนะครับนี่ครับนี่คือตัวผู้
เพศผู้ ครับ สีแดง
สีแดงแน่นอนนี่
ครับแล้วตัวเมียล่ะครับพี่
คือตัวผู้ ตัวแม่นี่ เด้อ
แสดงว่าตัวแม่น่าจะบ่มี
ตัวแม่สีบ่มีถุงน้ำสีแดงข้างก้ามนะครับ
ครับ อ๋อ
เอามาเบิ่งเด้อนี่ เห็นบ่แตกต่างกันชัดเจน
ครับ อ๋อ
กุ้งตัวผู้ลักษณะกล้ามสีจัมโบ้ใหญ่
ครับ
ตัวแม่สีเลี้ยวบ่ใหญ่แล้วบ่มีถุงน้ำจังซี่นะครับ
อืม ครับ
นี่ตัวผู้ตัวแม่เบิ่งลักษณะจังซี่ครับมีตำหนิให้เบิ่ง
ขายจักบาทครับพี่ท็อปตัวนี้
พ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ทางฟาร์มจำหน่ายคู่ละ80
คู่นี้
บาท
คู่ละ80 บาท
เกษตรกรท่านใดสนใจที่ซื้อนี่ติดต่อมาได้เลยทางฟาร์มเนี่ยจัดให้ได้เลย
ครับ
เนี่ย
เลี้ยงบ่อหนึ่ง
200 ตัวครับผม
200 ตัว100 คู่ ถือว่าครับ
แม่นแล้ว
<laughs> ลงทุนจักบาทครับพี่ท็อป
ลงทุนเนี่ยถ้าว่า พ่อแม่พันธุ์เขาจำหน่ายตัวละ40 บาท หรือคู่ละ80 บาทเนาะจังบอนี่ลง200ตัวนี่ก็ประมาณ 8,000เรื่องบอเรื่องหยังก็ตีไปสักประมาณ10,000 ตัวเลขของกลม10,000
ครับ 8,000 ครับ
บาท
10,000 บาท
แมน บาทที่นี่เขาก็สามารถสร้างรายได้เด้บัดนี้เขาผสมแล้วปุ๊บได้ลูกกุ้งกันบ่
ครับ ได้ประมาณจักตัวครับพี่
ได้ประมาณ20,000ตัวที่เขาขายตัวละ2 บาทได้บัดนี้
อ๋อ
40,000เหรอครับลงทุน10,000ได้ 40,000เป็นไงครับกำไร
ครับ
แล้วที่นี่เขาก็หมุนเวียนอยู่สี่ตลอดครับเพราะว่ากุ้ง
เลี้ยงครั้งเดียว ซื้อครั้งเดียว
ลงทุนครั้งเดียว
ครับ
กำไรมหาศาลแน่นอน ตลาดรองรับไม่อั้น
อืม
ลูกกุ้งกับกุ้งใหญ่กุ้งเนื้อนี่แหละครับ
ครับก็คือ ลงทุนทีเดียวหลังจากนั้นก็เอาพ่อแม่พันธุ์ที่เป็นรุ่นลูกเขาเห็นไหมครับเอาลูกเขามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ไหม
แม่น ก็เหมือนกับว่าเขาลงทุนพ่อแม่พันธุ์แล้ว
ครับ
มันได้ลูกแล้วเขาก็เลี้ยงเขาอาจจะจำหน่ายลูกกุ้งส่วนหนึ่ง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเอาไปขุนนี่มันใหญ่เป็นพ่อแม่พันธุ์กลับมาขายอีกได้ทั้งสองเลยครับทั้งลูกกุ้งทั้งพ่อแม่พันธุ์
อืม ครับ
ขยับขยายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ
ขยับ ลงทุนทีเดียว
ลงทุนครั้งเดียวกำไรมหาศาลแน่นอน
ครับ เรากุ้งนี่มีต้นทุนไหมครับพี่
ต้นทุนเขามีอยู่แล้วตั้งแต่
ต้นทุนเช่นการอาหาร
ต้นทุน
การเลี้ยงใช่ไหมครับ
ก็จะมี ที่ว่าเสียต้องได้เสียแท้ๆนี่ก็คืออาหาร เพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตอาหารเอง
ครับ ครับ
นะครับ จะมีอาหารแร่ธาตุรวม
อืม
แร่ธาตุรวมคือว่าประโยชน์ของเขาคือกระตุ้นการลอกคราบการเติบโตของเขา
เอาไงายๆคือเอามาขุนนั่นแหละ
แม่นแหละครับ
ครับ
ประมาณนั้น
เดือนหนึ่งนี่รายปันใดครับต้นทุนเนี่ยสมมติบ่อหนึ่งเอาเฉพาะพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนน่ะเรื่องอาหารกับแร่ธาตุเนี่ยบ่ค่อยแพงบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ยกินอาหารแค่มื้อละเทีย
มือละเทีย
แอนแร่ธาตุนี่ให้เดือนละ2เทียเท่านั้นแหละครับ
เอา
ก็ตกประมาณ
ครับ
เดือนละ1,000 กว่าบาทต่อบ่
อ๋อ
บ่ได้หลายปานนั้น
น่าสนใจครับ
แม่นครับมันก็
แสดงว่าเป็นอาชีพที่ ลงทุนต่ำอยู่
ลงทุนต่ำกำไรสูง
ครับอืมครับ
ครับผม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตลาดของเฮานี่ค่อนข้างที่จะ รับบ่อั้นครับกุ้งตัวนี้แล้วก็
ขอแค่เลี้ยงได้
แม่นกำลังผลิตของเฮายังหน่อย
อืม
ยังบ่ตอบโจทย์
ครับ
ยังหน่อยอยู่ ต้องการมากความต้องการมากแต่กำลังผลิตเรายังน้อยอยู่เขาก็ต้องการเกษตรกรหรือผู้ร่วมอุดมการณ์เนี่ยครับ มาผลิตซอยกัน
อืมเพราะว่าพี่ท็อปก็น่าจะผลิตบ่ทันเนาะ
ครับผม บ่ทันแน่นอน
ครับผม
ความต้องการหลายครับ
บัดนี้มาในส่วนของรุ่นลูกดูแลจั่งใดครับบัดนี้
รุ่นลูกเนี่ยส่วนมากนี่อนุบาลลูกกุ้งนี่เฮาสิให้เป็นสาหร่าย
ครับ
100%เลยสิบ่มีอาหาร
บ่เป็นอาหาร
บ่เป็นอาหาร ลดต้นทุนอีกเลยครับเห็นบ่สาหร่ายเฮาไปเอาน้ำหนองคลองบึงนี่ได้สบายบ่มี
ครับ อืม แหนพวกนี้บ่
แม่นแหนสาหร่ายเฮาลงทุนแค่แห้งไปเอา
ครับ ครับ
บ่ได้เสียค่าอาหารจักบาท
เลี้ยงแหนนี่ฮอดหรือว่าเลี้ยงอันพวกสาหร่ายฮอดมื้อใดครับ
แหน นี่เฮาเลี้ยงนี่ 45 มื้อเลย
ครับ
เลี้ยงยาวเลยครับแหนนี่
ตลอดจนใหญ่เลย
จะตลอดจนโตเลย
ครับ
จนตั้งแต่เขาขนาดเท่าเม็ดข้าวนี่หรือ3 มิลเนี่ย
ครับ
จนหอด1 นิ้วนี่2 เส้นเคิงเนี่ย เลี้ยงแต่แหนเขาลงทุนแต่แห้งไปเอาแหนมา
ครับ
แค่นั้นแหละครับ
เอามาลง
เอามาลงให้เขากิน
ครับ
ประมาณ 45 มื้อ45
45มื้อ
มื้อหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถจำหน่ายลูกพันธุ์ได้แล้วตัวละ2 บาท
อืม
หรือจะเอาไปลงบ่อดินขุนเนี่ยมันใหญ่เป็นพ่อแม่พันธุ์อีกเทียนึงก็ได้
คุณเป็นเนื้อก็ได้
เนื้อก็ได้เป็นพ่อแม่พันธุ์อีกทีก็ได้
ถามนะครับเนื้อเนี่ยเขาขายกัน จังไดครับกิโลจังได
เนื้อตอนนี้นี่ตลาดนี่เขาจำหน่ายอยู่โลละ400-500 บาท
ปาด
ครับ
จักโตครับสิผมโลหนึ่ง
ประมาณ20-25 ตัวโลเลยครับ
ปาด
เขาจำหน่ายได้แล้วโลนึงก็ราคาสูง
ครับ สมมติผมมี20,000ตัวเนี่ย
20,000 ตัวเนี่ยเอาง่ายๆถ้าลงบ่อดินเนี่ยเขาเริ่มต้นบ่อละ1 งานเนี่ยเขาลงบ่อละ 2,000 ตัว
ครับ
ถ้ามี10 บ่อก็แมทกับลูกกุ้งที่เขาลง
อืม
ถามว่า10 บ่อนี่สร้างรายได้ถ้ามันเป็นกุ้งเนื้อแล้วนี่ผมว่าเป็นแสนอยู่แล้ว
ครับ
เงินแสนต้องเห็นอยู่แล้ว ครับในระยะเวลาหาเดือนเนาะ
ครับ
เอาลูกกุ้งไปลงบ่อดินนี่
จากไอ้ฟอร์แม่พันธุ์200คู่
แม่นแล้ว
เออ200ตัว
200 ตัวเนี่ยพ่อพันธุ์นี่200 ตัวนี่
ครับ
จนกลายเป็นเงินแสนเขาลง10,000แต่แรก
ครับ
ใส่เวลาประมาณ5 เดือน
อืม
6 เดือนนี่เสีย
ครับ
เขาสามารถได้เงินแสนแล้ว
อืม
แม่นครับผม
โอ้น่าสนใจครับ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายน่าสนใจครับตัวนี้
ครับพี่ทอมนี่เลี้ยงมาโดนไหมครับ
ตอนนี้เขาปีที่9แล้วครับ
ปีที่เก้าโอ้ของจริงตัวนี้ครับ
ปีที่9 แล้ว แม่นครับผมเลี้ยงเขามาแต่พูดแล้วครับปี57 58พูดแล้วครับ
มาเนี่ย
เลี้ยงมา
เป็นมากเลยขึ้นเดี๋ยวมาเลี้ยงครับวันนี้
ว่าเป็นม้านี่นะครับคือต้องย้อนกลับไปก่อนตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยจบใหม่ๆนะครับเขาก็พอเรียนจบปุ๊บเนี่ยเขาก็มาเฮ็ดงาน
ครับ พี่ท็อปจบสายเลยไหมครับ
ผมจบราชภัฏมหาสารคามนะครับคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ
อ๋อ
ซึ่งบ่เกี่ยวกับ
โอเกี่ยวกับการเกษตรเลย
การเกษตรกับประมงอหย่างเลยแต่ว่าเขาเกิดด้วยความชอบ
ครับ ไปเห็นอยู่ไสครับพี่
ผมเห็นใน Facebook เนาะ ผมเห็นเกี่ยวกับ กุ้งก้ามแดงสร้างรายได้เดือนละ50,000โอ้ผมบอกว่าเออน่าสนใจแท้บัดที่นี่ผมก็เลยหาข้อมูลในมือนั้นเลย
ครับ
หาข้อมูลเสร็จปุ๊บบัดที่นี่เอาไปเอามาบังเอิญหมู่ใน Facebook มันโพสเห็นกุ้งก้ามแดงมันหลอกขาบมันโพสผมก็เลยทัก inbox ทักแชทไปเลยว่า
อืม
เอ้ยซื้ออยู่ไสเลี้ยงกุ้งอยู่บ่ ผมก็เลยไปหาเขาในมือนั้นเลยแล้วก็ได้ซื้อกุ้งในมือนั้นเลย
อืม
ได้ความรู้
ตัดสินใจทันทีเลยไหมครับ
ตัดสินใจด่วนเลยคือว่า
ครับ
มักแล้วล่ะมักปุ๊บก็เฝ้าเลยหาข้อมูลหาหยังหาซื้อเลย
อืม ตอนนั้นคิดว่ามันได้เงินอีหลีป่ะครับ
ตอนนั้นก็คือว่าเริ่มต้นนี่เฮาเกิดความชอบเฮาบ่ได้ซีเรียสเรื่องว่าสิได้เงินได้หยัง
อ๋อ ก็คือบ่ได้ตั้งใจว่าสิเป็นธุรกิจใหญ่โตเลยแม่นบ่ครับ
แม่นอาจจะเห็นว่าเขาบอกว่าโพสเดือนละ50,000อันนี้เฮาก็ชั่งใจอยู่ว่าแม่นอีหลีบ่แต่ว่าเฮาอยากลองเฮาอยากเลี้ยงเอาลองเบิ่งก่อนนะมันเป็นจังได
ลองมันก็น่าติ
เฮาก็ได้เลี้ยง
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคือลงทุน600 บาทได้ตอนนั้นครับ
ได้มา
ครั้งแรก
จากตัวครับ
ได้มา 30 ตัวครับ
30ตัว
ได้กุ้งมา30ตัวลงทุน600 บาท
ครับ
แต่ว่าในคืนนั้นน่ะที่เอามาเนี่ยกุ้งมันไตออกเบิด เฮาบ่เป็นเฮาบ่รู้เฮาเอาไว้ใส่ในกล่องโฟมไว้30ตัวน่ะ แต่ในคืนน่ะมันไตออกเบิดเลยหากุ้งแทบจะเหลือแค่5-6ตัวนึงครับ
ครับ
นั่นครับคือจุดเริ่มต้นครับ
บ่ได้เฮ็ดจั่งใดครับแก้ปัญหาในมื้อนั้น
แก้ปัญหาผมก็ไปซื้อไหมมื้ออื่นน่ะ
ครับ
ผมก็ไปซื้อไหม
ซื้อมาอีก600บ่ครับ
ซื้อมาอีกซื้อ1,000เลยครับตอนนั้นน่ะ
ซื้อหลายกว่าเก่าอีก
แม่นแล้วก็มีกะละมังอยู่แค่3ใบนะครับถ้า
ตอนนั้นมีความรู้การเลี้ยงบ่ครับ
ตอนนั้นก็ใหม่ๆอยู่ครับยังบ่มีความรู้ปานใดแต่ว่าเขาก็ศึกษากับคนที่ว่าเขาไปซื้อนั่นแหละครับเขาก็ให้ข้อมูลมาแค่เบื้องต้น
ครับ อืม
หลังจากนั้นเขาเนี่ยมาศึกษามาสังเกตพฤติกรรมอย่างของมันเองครับ
ครับ บัดนี้ได้ขายรุ่นแรกหรือว่าได้เงินก้อนแรกนะครับ
ตอนนั้นที่ผมลงทุนไปเนาะ600เหลืออยู่บ่จักโตแล้วก็
ครับ
ลงทุนอีก1,000ก็เป็น 1,600หลังจากนั้นก็ใส่ระยะเวลาเลี้ยงนี่
1,000 ครับ ตอนนั้น
ก็หลายเดือนอยู่ครับ
ครับเลี้ยงใส่หยังครับตอนนั้นพี่
ส่วน ตอนนั้นผมเลี้ยงใส่กะละมัง3ใบนี่แหละครับ
<laughs>
เนี่ยเริ่มต้นเลยแล้วบัดนี้เขาก็ขยับขยายมา
ครับ
เป็นบ่อปูนเป็นบ่อดิน
อืม
ตั้งแต่ช่วงเวลานั้นจนฮอดช่วงเวลาณปัจจุบันเนี่ยครับ
ครับ
แมน
ลูกค้าเจ้าแรกที่ได้เงินครับ
ลูกค้าเจ้าแรกนี่ต้องย้อนกลับไปเลยผมจำได้บ่ลืมจำได้บ่ลืมครับ
จำได้บ่
คือเขามาสั่งกุ้งเนี่ย พ่อแม่พันธุ์นี่100โต
อืม
ตอนนั้นนี่ราคาก็แรงอยู่ครับ100โตนี่ก็เป็นเงินหมื่นอยู่เด้
ครับ
บัดที่นี่กุ้งผมบ่พอแต่ลูกค้าอยากได้ผมเฮ็ดจังใดน้อ บัดนี้ก็เลยได้มาฮู้จักกับไอ้พุ่มนี่แหละครับไอ้พุ่มนี่ก็คือ
อ๋อ
ผมอยู่บ้านไผ่ไอ้พุ่มอยู่ชนบทก็เลยไอ้พุ่มอยู่บารบือก็เลยถามเราว่าไอ้มีกุ้งบ่แบ่งขายผมแหน่
ครับ
บัดที่นี่เขาได้กุ้งมาตัวละ100เด้
ครับ
คือ10,000เราก็เลยแบ่งให้ผมมาตัวละ50 บาทได้แล้วครับกำไรนี่
อ๋อ มาถึงทางแล้ว
5,000มาถือทางแล้วล่ะซื้อเพิ่น5,000แล้วไปขาย10,000
<laughs> ผู้ใดครับไอ้พี่คนนี้บ่
ไอ้พุ่มกับนี่ครับอยู่ข้างหลังผมนี่ครับนี่ครับ
อ๋อนี่เป็นผู้รุ่นบุกเบิกเลยตอนนี้
บุกเบิกคือ แลนกุ้งหรือว่าเฮ็ดกุ้งเอียงน้ำกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับอืมครับ
นี่แหละครับคือบัดดี้ผม
ครับโอ้
นั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นที่ขายดีใจหลายครับได้ 5,000 บาทโอ้ยโดยแบบง่ายๆเลยไปเอากุ้งมาแล้วก็มาส่งเขานี่ครับนั่นก็คือ
ดีใจครับ
อีกหนึ่งการเริ่มต้นที่ว่าเป็นพ่อค้าคนกลางคือกัน
อืม
นี่คือการเริ่มต้นของผมเลยครับผม
ครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพี่พาไปเบิ่งบ่อดิน
ได้ครับโอเคได้ไปดูบ่อดินกัน
เนาะ ว่าเทคนิคการเลี้ยงบ่อดินแตกต่างกันจั่งใด
ได้ โอ้ ได้
ไปครับ
ครับสำหรับนี่ตรงนี้นะครับเป็นบ่อดิน
บ่อดิน
บ่อดินคือผลิตกุ้งเนื้อเท่านั้น
อืม
เขาก็โยกลูกกุ้งจากบ่อปูนมา
ครับ
เอามาลง บ่อหนึ่งเนี่ยขนาดพื้นที่เนี่ยขนาด1งาน เขาลงลูกกุ้งตารางเมตรละ5ตัว1 งานก็เท่ากับ
ครับ
2,000 ตัว
เจ้าของพี่ท็อปในเวิ้งนี่หรือว่าโซนเนี่ยประมาณจากบ่อครับ
อยู่นี่11 บ่อดิไล่ๆเบิ่ง
11 บ่อ
แม่นครับ
ครับ
กับบ่อขนาดประมาณ1งาน นะครับ
การเลี้ยงกุ้งนี่ต้องขุดลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
เมตร50
เมตร50
บ่อลึกเมตร50แต่ระดับน้ำอย่าต่ำกว่าเมตร
ครับ อืม
เมตรยี่
จาก พื้นดินมาขึ้นมา
แม่นครับระดับน้ำนี่คือว่าเป็นอย่างคือต้องกำหนดเกณฑ์ว่า
ครับ ครับผม
เมตรหนึ่ง เพราะว่าการที่แบบว่าแสงกระทบเนี่ย ถ้าน้ำตื้นเกินไปเนี่ยแสงมันถึงก้นบ่อนี่
ครับ
น้ำมันอุณหภูมิมันร้อน
อ๋อ
กุ้งก็สิอยู่ยาก
ครับ
แต่ระดับน้ำเมตรหนึ่งขึ้นไปเนี่ยหรือเมตร20เนี่ยแสงเนี่ยอาจจะกระทบมาถึงก้นบ่อแล้วก้นบ่อมันเย็นเพราะว่ากุ้งหมู่นี่หากินน้ำก้นบ่อพื้นบ่อเลย
ครับ อืม
สีว่ายน้ำบ่ได้กุ้งหมู่นี่
ครับ
เพราะมันกันกับอีปูแหละครับไต
<laughs>
ยางน้ำก้นบ่อประมาณแม่นครับประมาณนั้น
ยางอย่างเดียว อ๋อ รออันที่เห็นนี่แหละครับเป็นสแลนดำนี่คือหยังครับ
สแลนนี่ก็คือบ้านของเขาเป็นที่หลบ
อ๋อไอ้ไข่อัน ไอ้ไข่ท่อ PVC เมื่อกี้เลยเนาะ
แม่นครับแต่ว่าถ้าเป็นบ่อดินเขาปรับเปลี่ยนมาเป็นพวกสแลนกระเบื้อง
อ๋อครับ
อยู่ข้างใต้บ่อเนี่ย ไว้ให้เขาถ่าลบซ่อนเวลาเขาหลอกคาบมันจะกุ้งหมู่นี่นี่สูญเสียเกิดจากการหลอกคาบนะครับเพราะว่าหลอกคาบนี่มันจะกินกัน
ครับ
มันก็ต้องหาหม่องปลอดภัยหม่องลี่หม่องส้นเนี่ย ให้มันหลอกคาบแบบบ่ให้หมู่มากวนหรือมากินมันนะครับก็เลยเกิดเป็นสแลนกับกระเบื้องอยู่ในนี่
บัดนี้เลี้ยงในบ่อเอาหยังให้กินครับ
อาหารสำเร็จเท่านั้นครับเป็นอาหารกุ้งเม็ดจม
ครับ
อาหารกุ้งกามกามกุ้งกุลาใส่ได้คือกันเบิดเลยครับ
อื ม ครับ
แมน
ก็คือให้จั่งใดครับบัดนี้
กุ้งตัวนี้นี่
ให้เวลาเด้
ให้มือละเทีย ให้มือละเทียยาม 6 โมงแลงเพราะว่ากุ้งหมูนี่หากินยามมื้อคืน
มื้อละเทื่อ ครับ อืม
เราให้วันละครั้ง
ให้หลายบ่ครับพี่
ให้นี่ประมาณครึ่งโล
ครึ่งโล
กุ้ง 2,000 ตัวบ่อขนาดหนึ่งงานนี่ให้ครึ่งโลหรือ5 ขีด
ครับ
วิธีการเนี่ยแต่เก่าเนี่ยสีวานคืออาหารปลาเด้
ครับ
วานเดี๋ยวนี้ปรับเปลี่ยนพัฒนามาใหม่แล้วคืออาหารนี่เฮาสิบ่หว่านคือเก่าเพราะว่าหยังผลเสียมันหลายเวลาเฮาหว่านลงไปอาหารมันจมนี่มันจมเลนจมตมกุ้งหากินบ่ได้กลายเป็นหมักหมมพื้นบ่อนี่สกปรกเกิดให้กุ้งเป็นโรค
ครับ อืม ครับ
กุ้งตายยกบ่อจังซี่นะครับ เฮาก็เปลี่ยนเป็นวิธีการใส่ไข่ไอ้ย้อหน่อยๆนะครับย้อหน่อยๆเนาะอาหารใส่นั่นแล้วก็ย่อน
อ๋อ
ก็ย่อนเป็นจุดให้มันเป็นจุดตายตัวเวลากุ้งนี่มันสิฮู้จับว่ามันนี่มากินจังได
ครับ จังบ่อหนึ่งให้จักจุดที่นี่
แล้ว ประมาณ 3-4 จุดครับแล้วที่นี่กุ้งเนี่ย
3-4จุด
มากินอาหารนี่เบิดบ่เบิดมันอยู่ในยอ
ครับ
มันบ่คือจังเฮาหว่านเฮาหว่านมันจมมันยังเป็นกายหมักหมมบ่
อืม ครับ
เพราะให้แบบนี้กลายเป็นรูปแบบใหม่คือเฮาดูแลสภาพบ่อ ก้นบ่อน้ำ สิได้เลี้ยงระยะยาวบ่สกปรกจังซี่นะครับ
อืม ครับ
ประมาณนั้นครับ
บัดนี้จักมื้อจั่งสิเอาขึ้นได้
กุ้งหมู่นี้นี่ถ้าเลี้ยงจำนวนเต็มๆประมาณ5 เดือนหลังจากเอาลูกพันธุ์ขนาด1 นิ้วลงมาเนี่ยขุนต่ออีก5 เดือนครับเขาจะได้ใส่ประมาณ
ครับ
20-25 ตัวโลที่ตลาดต้องการเป็นไส้นิยม
โอ้ ครับ
แม่นครับผม
อืมหลังจากนั้นก็ ถ่ายน้ำออกบ่ครับหรือจั่งใด
รูปแบบใหม่การจับแต่เก่าก็คือการสูบน้ำทั้งเบิดแล้วก็จับ
ครับ อืม
บัดที่นี่เขาเปลี่ยนใหม่ครับ
ครับ
เขาทำการดักจับ ดักจับนี่เขาก็เป็นเขาเรียกว่าลอบจับนะครับกุ้งเนี่ย
ครับ
เขา หนึ่งแหละประโยชน์ของมันนี่ดักจับนี่กุ้งแข็งแรงกุ้งบ่ซ้ำบ่เหยาตม
ครับ
ลดประชากรที่มาจับ
อืม
นี่คือการพัฒนาของเขามาในเรื่อยๆนะครับ แล้วที่นี่เนี่ย กุ้งเนี่ยเขาดักแล้วปั๊บนี่เขาสามารถจำหน่ายได้มืออื่นเลย
ครับ
ถ้าเป็นรูปแบบเก่าสูบน้ำจับเนี่ย ต้องพักน้ำ3 มื้อคายตมคายหยังเปลี่ยนถ่ายน้ำเปลี่ยนหยังกลายเป็นยุ่งยากกุ้งซ้ำเบิดครับส่งลูกค้าเขาส่งเป็นๆ
ครับ
ถ้าดักจับนี่มืออื่นก็ขายได้ครับกุ้งสะอาดแข็งแรง
อืม
ประมาณนี้ครับวิธีการจับ
ดักจับนี่ดักจังเลยครับ
ดักจับนี่คือเขาให้กุ้งกินอาหารซุมื้อเนาะ
ครับ
บัดที่นี่ก่อนสิดักจับนี่เขางดอาหารไปเลย2 มื้อ
อ๋อ
ให้มันหิวๆเลย
ครับ
แล้วบัดที่นี่เขาเอาเหยื่อที่ว่าให้มันเคยกินนั่นแหละเอาใส่ในรอบในย่อเขานี่แหละ
อืม
ดักแค่บ่เกิน2 ชั่วโมงครับเข่าเต็มเลยเข่าเต็มแนวดักเลย
ครับ
นี่แหละครับจัดการง่ายจัดการง่ายครับบ่ต้องใส่คนหลายผมใส่แค่คน2
คือเขามาหมดเลย อ๋อครับ
คนไปดัก
ตัวฮอดกุ้งวันนี้
<laughs> แม่นครับประมาณนั้นแหละครับมันหิวเขาก็
<laughs> ครับ
ศึกษาว่ามันพฤติกรรมจังใดจังซี่นะครับ
พอดักเอาขึ้นหมดปุ๊บนี่เฮ็ดจังไดครับกับบ่
ดักปั๊บนี่เขาอาจจะคัดใส่แน่บางทีมันในบ่อนี่มันอาจจะบ่ได้ใส่ทั้งเบิด
ครับ
แต่ว่าส่วนมากเขากำหนดเวลาหาเดือนนี่ ส่วนมากสิได้ใส่ประมาณ 80% ดักจับขึ้นมาปั๊บเขาก็ใส่กะละมังคัดใส่
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ไปไว้บ่อพัก
ครับ
เพื่อเตรียมที่จะจำหน่ายครับผม
เราพวกบ่อนี่ต้องเอาน้ำออกบ่ครับที่นี่
บ่ครับบ่ต้องเอาออกเลย
ปล่อยไว้เล่นมาครับ
แม่นเพราะว่าเขาไล่ตั้งแต่การให้อาหารแล้วเขาพัฒนาการให้อาหารแล้วบ่สกปรกบ่หยังการจับเขาก็ดักจับน้ำก็ยังอยู่คงเก่าเหมือนเดิม
อ๋อ ครับ ครับ
ดักจับจนกว่าสิเบิด
ครับ
เขาก็เอาลูกกุ้งมาลงใหม่ต่อเลย เลี้ยงต่อเลย
เลี้ยงต่อเลยบ่ได้เปลี่ยนน้ำคือจั่งปลาเด้ติ
ง่ายระบบจัดการ บ่ครับ
อ๋อ
เลี้ยงง่ายระบบจัดการเขาง่าย
ครับ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดน้ำเสียเนาะ
แมนครับแมนเขาแก้ไขตั้งแต่เบิดต้นแล้ว
ครับครับ อืมดีครับเป็นเทคนิคใหม่เนาะ
ครับผม
ครับเราจังบ่อนี่แหละครับบ่ได้ลงบ่ครับนี่
บ่อนี่จับเบิดแล้วครับขายกินเบิดแล้วอันนี้
<laughs>
<laughs> จำหน่ายให้ลูกค้าเบิดแล้วครับ
บัดนี้ถ้าจะเริ่มต้นเลี้ยงก็คือเอาน้ำเข้ามา
เริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยเราต้องดูว่า พื้นที่ใกล้เคียงของเรานี่ มีสารเคมีบ่เพราะว่ากุ้งหมู่นี่ไวต่อสารเคมี
ครับ อืม
กุ้งนี่น็อกได้ทันทีไวครับกับสารเคมีนี่
ครับ
สองนี่ก็คือว่าน้ำท่วมบ่
ครับ
ละแวกนี่น้ำท่วมบ่อันนี้คือเบื้องต้นการที่จะลงทุนเลยครับ เขาต้องเบิ่งในสภาพแวดล้อมก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกุ้ง เฮ็ดกุ้งเนื้อนี่ต้องเริ่มต้นบ่อนี่ขนาด1 งานก่อน
ครับ
1 งานนี่จังสิพอได้กับการเสียเวลาของเขา
อืม
มีบ่อแล้วปุ๊บไถบ่อไถหยังเรียบร้อยปั๊บลงที่หลบ
ครับ
ลงนรกคือยังสะเลียนมาหันนี่แหละครับ แล้วก็ล้อมบ่อ การเติมน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้าย
อืม ครับล้อมบ่อก็คือนี่บ่ครับกระเบื้อง
ใส่กระเบื้องนี่แหละครับพื้นเรียบล้อมบ่อเพราะว่าเขาเฮ็ดเป็นระบบปิด
ครับ
ครับผม
มีอีปูเอ้ยมีกุ้งย่างออกบ่ครับ
นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าไอ้เฮาล้อมบ่อนี่กุ้งมันไต่ถ้าว่าน้ำมาล่อมันเนี่ยน้ำไม่หรือเฮาเฮ็ดทางน้ำมันลวงเนี่ย
<chuckles> ครับ อืม
กุ้งมักไต่บืนปันปลาคือกันครับผม
สิย่างออกสิบ่ อืมก็เลยกันไว้นะครับเนาะ
แม่มันจะ กันไว้เป็นระบบปิดเลย
แบบมีลังมือมียางขามน้องสิมีบ่ครับ
มีครับขวมไปขวมทางขวมหยังไปกันแต่ว่ามันก็ยังว่าเฮาระบบปิดไง
อืม ครับ
สิขวมไปบ่ได้ก็บ่ได้ซีเรียสสินะครับ
ว่าแต่จะออกไปทางนอก
ว่าแต่อย่าออกไปทางนอกครับเป็นสัตว์น้ำควบคุม
ครับผม อืม
นะเฮาเฮ็ดได้มาตรฐานประมงเขาขอมา
ครับ
แม่นเฮาเฮ็ดได้ตามมาตรฐานเลย
ครับผมดีครับ
ประมาณนั้นครับผม
วันนี้เอาเติมน้ำขั้นตอนสุดท้ายปุ๊บ ต้องพักบ่อป่ะครับหรือว่าเอากุ้งลงไปเลย
เฮาต้องเซตน้ำจากประมาณอาทิตย์หนึ่งให้ตกตะกอนแล้วเฮาก็เติมพวกจุลินทรีย์พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพื่อให้เขาปรับสภาพน้ำตกตะกอนเซตน้ำนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
พอเฮาลงน้ำขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เซตน้ำจากอาทิตย์หนึ่งหลังจากนั้นเฮาก็จังเอาลูกกุ้งมาลง
อืม ครับ
ตามปริมาตรของบ่อที่เฮากำหนดไว้
อ๋ออ่ะครับพี่ท็อปที่นี่เลี้ยงกุ้งมา9 ปี
ครับผม
ตอบโจทย์ชีวิตจังไดครับ
ตอบโจทย์ชีวิตนี่คือว่าซุมื้อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดแต่กุ้งอาชีพหลักๆของผมเฮ็ดแต่กุ้งฟาร์มกุ้งนี่แหละครับ
ครับ
เฮาก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในหลายๆด้านของเรา
ครับ
คุณภาพชีวิตดีขึ้น การอยู่การกิน
ครับ
พี่น้องครอบครัวมีความสุขครับผม
ข้อดีของการเลี้ยงกุ้งสร้างรายได้ครับ
นี่แหละครับข้อดีของการเลี้ยงกุ้งนี่มันสร้างรายได้ให้เฮา ถ้าเฮามีรายได้เข้ามาเฮาก็มีความสุข
ครับ
ทุกคนรอบข้างมีความสุข happy เบิดครับ ก็หลังจากที่ผมผ่านการทำงานหลายๆด้านหลายๆอย่าง กุ้งนี่แหละครับ เฮาเฮ็ด หนึ่งแหละมันทำจากความชอบของเฮาจากใจเฮา
ครับ มันเริ่มจากตรงที่พี่ชอบเนาะ
เริ่มจาก แม่นเริ่มจากความชอบของเฮาก่อน
ครับ
หลังจากนั้นความสำเร็จนี่สิมาแต่ต้องใช้เวลาแหน่
อืม อยากฝากไงครับคนที่เบิ่งรายการอยากเริ่มต้นเลี้ยงกุ้งต้องเตรียมตัวอย่างไรครับ
จังใดก็ ฝากผู้ที่สนใจเลี้ยงกุ้งนะครับแล้วก็ผมอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรของเฮาในภาคอีสานของเฮานี่แหละครับ คือหนึ่งเนี่ย เฮาเริ่มต้นจากความตั้งใจความชอบ ถ้าเฮาเฮ็ดอิหยังที่เฮาบ่ชอบมันสิอยู่กับเฮาได้บ่โดน ถ้าเฮาชอบแล้วนี่ สิ่งหลายๆอย่างเนี่ยกับการใช้เวลาเนี่ยมันสิตอบโจทย์เฮาบ่หรือหลายๆอาชีพถ้าบ่ตอบโจทย์เซาเฮ็ดครับ มันเสียเวลาถิ่มซื่อถ้าอันใดมันตอบโจทย์แล้วนี่ จงตั้งใจและอดทนกับมันมื้อหนึ่งแหละครับสำเร็จแน่นอน ผมเชื่อว่าจั่งซั้น
ครับผมถ้ามีท่านผู้ชมอยากได้คำปรึกษาครับพี่ท็อปหรือว่าอยาก มาเรียนรู้เนี่ยติดต่อช่องทางใดครับ
จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ ภาษาไทยนะครับพิศาลเดชฟาร์มกุ้งก้ามแดงนะครับหรือเพจครับเพจกับชื่อเดียวกันเลยพิศาลเดชฟาร์มกุ้งก้ามแดงติดต่อผมมีความรู้ให้ ผมมีข้อมูลการเลี้ยงให้มีพ่อแม่พันธุ์ลูกพันธุ์กุ้งเนื้อจำหน่ายทั้งเบิดครบวงจรเลยครับ
ครับผม
ครับ
ลองติดต่อเข้ามาเนาะครับเนาะ
ติดต่อมาเลยครับผม
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ท็อปนะครับในการแบ่งปัน
ได้ครับได้ครับ
เทคนิคต่างๆ
ได้เลยครับได้เลย
สำหรับการเลี้ยงกุ้งแล้วก็พาชมในฟาร์มนะครับสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ก็ขอบคุณพี่ท็อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ